สวัสดีครับจากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับอันนี้ลูกค้าแจ้ง สแลกขาดนะครับ แล้วก็เช็คเปลี่ยน ลูกหมากพวกบูทนะครับ นี่ครับ เป็นของ ทางร้านช่างนะครับซูเปอร์ลีนครับ นะครับสแลกขาด บูทตัวนี้ เช็คประวัติ3 ปีไม่เจอนะครับ จากแกนสลักตัวนี้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าที่ทางร้านช่างเคยใช้อยู่พักหนึ่ง รุ่นนี้ใช้ครั้งสุดท้ายน่าจะประมาณ 4-5 ปี 4-5 ปี 5-6 ปีที่แล้ว เสียงดังหน่อยนะครับยิงสแลกอีกตัวหนึ่งครับยิงไม่ออกนะครับ มีปัญหา เกลียวตายข้างบนนะครับยิงไม่ออกก็คือตัวที่ขาดนั่นแหละก็คือตัวนี้ครับตัวที่ขาดแต่อีกหัวหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่ง ก็บูทนี้ครับเกิน4 ปีแน่นอนเพราะว่า รุ่นสุดท้ายที่ใช้น็อตรุ่นนี้เกิน4 ปีแล้วนะครับ 4-5 ปี 4-5 ปีที่แล้ว ก็ตอนนี้ก็ กระเด็นออกมาแล้วครับนี่ครับ ที่บอกว่า ไม่ขาดนะครับแต่ยุบตัว หลวมไหมก็หลวมตามการใช้งานนะครับ นี่ 4-5 ปี ตีสัก4 ปี3 ปี4 ปีขนาดนี้เพื่อนๆว่าคุ้มไหมล่ะครับอย่างเงี้ย ยุบนะครับเดี๋ยวไปเทียบกับตัวเก่าตัวใหม่กันนะครับ ตัวนี้เป็น ตรงเตง หางแบบ4 นิ้วนะครับผม หางแบบ4 นิ้ว ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะมีความกว้างกว่ายาวกว่าปกติของช่างก็นี่ครับใช้ นี่ครับของช่าง วันนี้สะอาดสะอ้านหน่อย ตัวที่เลอะใช้ไปหมดแล้ว <laughs> เพราะว่า ใส่ถุงมาไม่ได้ใช้ก็วางอยู่ในถุงครับใช้จนหมดก็ เอาตัวใหม่มา นี่ครับ ประมาณ3 ปี4 ปี4 ปีเนี่ยประมาณ4 ปีนะช่างจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าน็อตตัวที่ใช้ไปเนี่ย มันจะเป็นรุ่นที่ไม่ได้ใช้มานานประมาณ4 ปีละหมดไปแล้ว นี่ครับ อันนี้ของตัวข้างซ้ายนะครับอันนี้ของตัวข้างเมื่อกี้ ข้างขวา ใช้ทดแทนตัว4 นิ้วได้ก็คือเดี๋ยวนี้แหละที่คันนี้ก็คือ4 นิ้วนะครับ ใช้ทดแทนกัน
ตับเดียวนะครับพี่
เดี๋ยวข้างนู้นก็ขันไล่สแลกหน่อย ข้างนู้นก็หลวมกัน นะถ้าสแลกใช้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ลองอัดดูก่อน ทาจาระบีบางๆครับ ไม่มีอะไรมาก ตัวนี้เวลาใส่นะครับของตัวใหญ่เนี่ย บางคนคิดว่า มันยาวสั้นนะครับผม เพื่อนๆบางคนอาจจะคิด ที่ว่าเป็นตรงเต็ง4นิ้วเพราะว่ามันมีความยาวกว่า ก็มันก็ยาวกว่าจริงครับแต่เนื้อที่ที่มันเหลือเนี่ย ก็เหลือไม่เยอะนะเหลือประมาณสัก ก็คือรอยต่อนอกในนะครับ แล้วก็มีรอยเหลือเนี่ย ประมาณสัก2 เซนได้ ประมาณ2 เซนนะครับ เหลือประมาณ2 เซนมีปัญหาไหมก็ อย่างรถคันนี้ใช้ก็ ใช้ได้นะใช้ได้ 3-4 ปี 4-5 ปีเลย แต่จำไม่ได้จริงๆครับเพราะเช็คทะเบียนย้อนหลังไปแค่ 2-3 ปีก็เลยไม่เห็นนะครับ แต่คันนี้นะช่างจำได้คร่าวๆเราๆตั้งแต่ อยู่ที่โรงแก้วนะครับซ่อมมันที่โรงแก้วถ้าช่างจำไม่ผิดนะ คันนี้เปลี่ยนไปเยอะอยู่เปลี่ยน แหนบเปลี่ยนอะไรมันมีปัญหาเยอะหลายตัวครับถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้ใช้คันนี้หรือว่าหายคัน แต่ ตัวสลัก เป็นของช่างแน่นอนครับรุ่นแบบนี้ ช่างเคยทำแบบนี้สั่งทำอยู่ล็อตนึงครับ ใช้นานแล้ว แต่ลูกหมากก็ซูเปอร์ลีนของช่างแน่นอนครับ ชัวร์เลย ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ใกล้จบแล้วนะครับผม เดี๋ยวขัน สแลกขันเรียบร้อยนะครับ ดึงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวดูสแลก เมื่อคู่ก็ดึงฝั่งนี้นะครับ ดึงแล้วสาแหลกใช้ได้ก็โอเคนะครับจบไปฝั่งนี้ที่ว่าสาแหลกขาดนะครับก็เลยเปลี่ยน มันมีปัญหานิดเดียวตรงที่ว่าเขาใช้แผ่นเหล็กรอง ด้านนอกไม่เป็นไรครับด้านใน เหล็กมันสุด แล้วมันไหล เหล็กมันสุดนะครับแล้วไหลเข้าไป ก็ค่อยๆดึงให้มันไหลตาม แนวไปเลยให้มัน ไหลให้มันสุดของมันแล้วก็ยิงไล่ให้แน่นนะครับก็เลยเกลียวจะยาวกว่าเพื่อนเลยใน4ตัว เกลียวจะยาวกว่าเพื่อนนะครับ เพราะมุม มันไหลขึ้น น็อตโหตรงเตงครับน็อตบ่าตรงเตงเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ หลายๆคันที่ขาดหรือหลุดหายไปเนี่ย ยิ่งเป็น ที่ช่างเคยเจอนะครับไปกู้มา 2-3 คันแล้ว เป็น3เพลา2เพลา2เพลา ก็เคยนะมีตีลังกามารอบหนึ่ง โอ้ขึ้นมาแรงกันยาวเหยียดเลย ก็คือแหนบมันตีลังกาลงไปพาดกับพื้นเลยนะครับ พาดกับพื้นก็คือมันหลุดออกมาเนี่ย สลักตัวเนี้ยสำคัญที่สุด อย่าให้ได้หลุดหายหรือว่าขาด แต่ฝั่งนี้หน่อยล็อกทีเดียว พอแล้วแน่นแล้ว แจ๋วเลยสนิทอย่างนี้ไม่มีปัญหา มีน็อตล็อกจับล็อกเลยครับ เดี๋ยววิธีเช็คคอม้านะครับผมเราก็จะ ขึ้นแม่แรงนะให้มันลอยแล้วก็ โยกบนนะครับ ลองสังเกตดู เยอะครับบูทหลวมเยอะเลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เช็คคอม้ากันเองได้ง่ายๆนะครับก็ลองดู อาการของคันนี้นะครับก็เป็นทั้งสองข้างนะครับผม เวลาวิ่ง ตกหลุมแล้วมันจะใส่ๆ เพราะว่าตัวบูทนะครับตัวนี้ตัวบูทมันจะหลวม ไม่ใช่หลวมที่ลูกปืนนะครับ บางคันนี่ลูกปืนเขาเรียกว่า ลูกปืนขยับ นี่ครับดูฝาก็เห็นเลยว่า มันมีลักษณะนี้ตัวนี้เวลาประกอบก็ต้องระวังนะครับเพราะมันมีเกลียว อยู่ตรงกลางข้างในนะครับพวกนิสสันเนี่ย ถอดใส่ถ้าเวลาใส่ถ้าไม่ระวังเนี่ยมันจะปิดฝาไม่ได้ทั้งบนทั้งล่าง เพราะมันเป็นเกลียวฝัง ล็อก ช่างทำใหม่ๆก็โอ้เจอปัญหาเยอะอยู่ครับ ไม่ทันได้สังเกต เพราะปกติก็จะเจอแต่พวกของ จัมโบ้ฮีโน่อะไรพวกนี้ครับของนิสสันนานๆจะทำทีบางทีลืม ตีเข้าไปทีหัวบานเกลียวขันไม่ได้ ต้องระวังครับทำพวกนี้ต้องคอยดูนิดนึง ว่า จุดไหนเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็รื้อถอดล้อถอดอะไรแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เอาสลักตัวยาก พระเอกเราออกก่อน ตัวนี้ถือว่าตัวยากครับถ้ายาก โอ้ถ้าจะไม่รอด ของยากครับตัวนี้ ไม่ออกครับ ไม่น่ารอด ดูฝั่งนู้นก่อนครับ ฝั่งนู้นก็ถอดแล้วเหมือนกัน คักเชียร์ฝั่งนี้ แน่นมากเลยครับแล้ว ค่อนข้างแน่นครับฝั่งนี้ แน่นจริง เมื่อคู่ลองใส่ไปแล้วนะครับ ใส่แล้วหลวมเลย ใส่แหวน standard นะครับ ต้องใส่แผ่นแหวนแผ่นชิมลองเพิ่มอีกอย่างน้อย 2-3 แผ่น ตัวล่างก็หาย ตัวล่างหมายถึงตัวนี้ครับ นิสสันมันจะเป็นขันเกลียวบนเกลียวล่าง ตัวล่างหายไป ช่างก็หาอะไร มาเผื่อ โทษครับหาอะไรมาเผื่อไว้ ติดเอาไว้นิดหน่อย เพราะว่าของ สลักคอม้าครับพวกนี้เขาจะไม่มีตัวปิดมาให้ โอ้ขนาดเอาลง ไกลแล้วไกลแล้ว เนี้ยเอาลงนะครับต้องตีให้ดี เกลียวสำคัญมากครับนิสสันเกลียวอยู่บนเกลียวอยู่ล่าง ตีขึ้นตีลงต้องดูเลยนะไม่ได้เลยเด็ดขาด ใกล้แล้ว แล้วบ่าสลักก็สำคัญครับบ่าสลักต้องใส่ให้ตรง ใส่ไม่ตรงเวลาดูก็จะดูลำบาก พ่อดูก่อนดูก่อน อย่าให้เลย เบาๆค่อยๆไป อย่าให้เลยนะ เล็งไม่ตรงงานยากนะบอกให้ นะครับที่สำคัญก็คือตัวสลักนี่แหละ ตอนเอาออกก็ยากตอนเอาเข้าก็ต้อง ให้เป๊ะๆครับ ไม่งั้นเรื่องใหญ่ นะครับ สนิท ต้องอย่างนี้ครับ โอ้พอดีอย่างนี้แจ๋วเลย นี่อีกข้างครับ ข้างนี้ แน่นน้อยกว่าฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งนู้นแน่นมาก อัด ใส่แหวนรองก็ต้องใส่แน่นครับ ฝั่งนู้นใส่เข้าไป3ฝั่งนี้ใส่เข้าไป ฝั่งนี้น้อยกว่าฝั่งนี้1แผ่น ก็ คงจบเท่านี้ครับวันนี้ จริงๆลูกค้าจะให้ทำอีกคัน กลัวมันจะมืดแล้วทำไม่ได้นะครับเพราะว่าสลักคอม้าช่างจะไม่ทำไม่รับงานช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าเวลาประกอบเนี่ยถ้าเกิดฟ้ามันมืดซะก่อน ถึงจะมีไฟมันก็ทำงานไม่ได้สะดวกเหมือนตอนกลางวันครับ งานมันยากกว่ากัน แล้วเป็นงานที่ค่อนข้างใช้ความละเอียดทั้งมุมของตัวล็อกสลัก มุมของแกนสลัก การใส่แผ่นชิมการลอง ใส่ลูกปืนใส่มันต้องละเอียด พวกนี้ต้องค่อนข้างจะละเอียดครับ ไม่เหมือนสลักแหนบว่าละเอียดแล้วก็ ยัง ไม่เท่าสลักคอม้าครับสลักคอม้าต้องละเอียดกว่า โอเคก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับมีปัญหาก็โทร ปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ อันนี้ก็จบที่2คัน3โมงละ3โมงกว่าแล้วครับ สวัสดีครับ